ติ ติ เป็นหยังติ เฮ้อ สบายดีป้าลุง สบายดีเบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องของบ่าวต้าคือเก่า <coughs> มาแต่ในเมืองป้าลุงเอ้ย ว้าย
สบายดี สบายดี
นั่น
สบายดี
นั่น อ้าย ยิ้มหวานแท้
สบายดี
<coughs> มื้อวานนี่เฮาไปต่างเมืองมา ไปถ่ายคลิป พอดีมาฮอดค่ำป้าลุงเอ้ย เฮาบ่ได้ถ่ายคลิป ตอนว่าสิมา มาพอดีหาหนูน้อย โดดกอดเลย คิดฮอดแฮง ไปเวียกกับลุงจนค่ำมื้อวานนี่ เฮ้อ เฮ้อ เป็นหยัง เป็นหยัง แฮ่ๆๆ ใส่อยู่ หือ มาแต่ในเมืองมาป้าลุงเอ้ย <coughs> คุณแม่ฝากเงินมาให้มื้อวาน ให้ไปซื้อของกิน ให้ซื้อซูชิ แต่ซูชิมันบ่มี เฮาก็เลยซื้อเอาผลไม้แทน เอาผลไม้ มีอะไร แคนตาลูป มีหมากม่วง เกี้ยง แอปเปิ้ล มีปลาหมึก แล้วก็มีหอยแน่ป้าลุงเอ้ย <coughs> ได้ไปเบิ่งอ่ะ ได้ชุดงามๆ มาฝากหนูน้อยนำ แล้วเป็นกล่องของแม่ต้า แม่ต้าเพิ่นได้กล่องของฝากมาจากพุ้นแหละ หลานสะใภ้เพิ่นทางเวียงจันทน์
ยังบ่เท่าอันนั้น อยากเห็นอันนั้น แนวกินบ่ชนบ่ อยากกินอันแนวบ่กินน่
ะ มานี่ลูก สบายดีป้าลุงอีกครั้ง เอานี่มา
มาเบิ่งดูอันของเพิ่นฝาก
ของฝากนี่มีหยังแหน่ ใส่เบิ่ง เบิ่ง สิเบิ่งก่อน เอาแนวปาดมัน เอาแนวฆ่าเชื้อมานำ
เบิ่งลูก
ฆ่าเชื้อซะก่อนป้าลุง
เบิ่งลูกยันใส่ผ้าได้หั่น เอาออกผ้าอันใกล้ๆ เอาใกล้ๆ ผ้าน่
ะ กันโควิดซะก่อน เอาออก
เอามาพี้ผ้าน่ะ
เบิ่งของแม่ต้าว่ามีหยังเนาะ ใส่เบิ่งมัน อ้าว คือบ่ออกอันนี้ ติดเทปคักแท้
ว่าแนวกินนั่นน่ะเพิ่น
แม่น มาจากเวียงจันทน์พุ้นเด้ แล้วขาต่ออีก ปาโธ่ สบู่เจ้านางพุ้นเด้ มาจากเวียงจันทน์
ก็ในได้ว่าที่ถามมึงดู
ราคานี่ โห บ่มีติดราคาเลย เดี๋ยวเบิ่ง แกะเบิ่งก่อน
ใผสนใจก็ สั่งได้ สั่งน้ำเพิ่นเนาะเพ้ราะว่าเฮา
โอ เป็นสบู่อันนี้เนาะ
แต่สีขาวอยู่แต่เปียกมันกันเนาะ
สบู่ขัดหน้า สบู่ขัดหน้า
เมื่อผมขายอันนี้แล้วเนาะ
แม่น
ขายส่ง
เบิ่งบ่ลุงเสีย
สบู่แอลออร์แกนิก อันนี้เป็นสบู่นะ
<coughs> เขาเจ้าก็เฮ็ดคักเด้
แม่น
เจ้าก็อ่านได้
มีแต่ชิบูนะ
ครีม
ทั้ง
ครีมกับซีบู
อันนี้เขาซื้อ อะไร ตัวไหนเอามาตรงนี้
โอ้ซีบูคือคักแต่ว่า
ตัวนี้มันเป็นหอย หอยยังนี่หอยคางบอกเขาจะเอิ้นหอยคางตัวนี้มี ปลาหมึกเนี่ยบ่ลงเลย ใส่ซอมิลเพิ่นเอาขึ้นใส่ตู้เย็นมันไปแล้ว
6 โล
ปลาหมึกอันนี้2 โล
ครีม
เริ่มให้ครีมเนี่ย
เดี๋ยวเอาไปให้ยายเบิ่ง
ยายเบิ่งอ่ะ
ซีบูอันนี้ของร้านไผ่ยาย
นี่
ฝากมา
ผลไม้ ตี้กินได้บ่นี่เฮ้ย
ลำไย
ตี้อันนี้เลย จะปัก
บ่กินหมักสมกินมื้อน่ะเจ็บท้อง
จะปัก ซื้อแอปเปิ้ลแล้วก็ตัวนี้แอปเปิ้ลคนละห้านมันเข้ามันแซ่บก็เลย ซื้อมาสู่
อ้าว กินแล้วกาบมัน
ว้าย หยำอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเชยท่านนี่นะ
อย่าเอาให้นะ
เลยซื้อแคนตาลูปมานำ มาสู่ น้องๆกินแล้วเราก็จะแบ่งไปฝากลุงบอยนำมาลงเลยว่าเราได้ไปตัวเมืองก็เลยซื้อ มาเดี๋ยวไปฝากลุงนำจักสองหมา อันนี้เอาไปฝากลุง
หลายก็ได้บาทไม่ได้อันนี้
โลละ เท่าไหร่20 กว่าพันนี่แหละจ้ะ ตัวนี้เป็นแอปเปิ้ลหน่วยใหญ่อันนี้ แล้วก็ได้
ปวด
กล้วยหอมกล้วยหอมนี่บางทีก็ยำใส่ข้าวให้ปาร์ตี้ ยำใส่ข้าวให้ปาร์ตี้กินน้ำนะ นะเออเงือกหัวอีก เฮ้ยจะแม่นเด้ เบิ่งสุดมึงดูเบิ่งสุดงามๆเบิ่งสุดงามๆ
พอให้กินขึ้นกัดไหวเขาหลุดยกน้ำก็บ่ทันคืนอึ กล้วยก็ได้ กล้วยเยอะจะแข็งแล้ว
ว้าย ว้ายว้ายว้ายแต่เบิ่งชุดงามเลยเบิ่งเบิ่ง เบิ่งอุ้ยฉันบ่ได้ชุดงามแท้อันนี้เออเบิ่งแน่ผู้
จะแท้ชุดน้อยๆชีนี่ก็
เบิ่ง แทกเบิ่งดู
นี่ค่ะ
ว้ายเพิ่นได้ชุดงามมึงแน่ผู้ ชุดละ100 กว่าบาทเพิ่นได้นี่เป็นแพรหนา นี่เป็นแพรงาม
ส่งกับเสือบ่อร่อยกว่าบาทนะ
เนาะ แม่น ส่งกับเสืออันนี้เป็นหมกม่วงใหญ่
หลายบ่ได้หมด
อันนี้30 บาทหาหน่วย ว่าเขาซื้อ เช้าอยู่ไปใส่เนาะ บ่ ว่ากันไปทางไหน เออ เอ้ยนั่ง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 ดีๆนั่งดีๆ
ใช้กลับมัน
เบิ่ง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 
กลับมันสิไว้ให้เพิ่น
เอาเบิ่งดูจ้า
เด้
คุณแม่ฝากเงินมาให้ซื้อซูชิป้าลุงเอ้ย และเฮาไปเลาะเบิดตลาด บ่มีซูชิขายนอกจากตลาดอยู่แคมบ้านสมิว อยู่แคมของ เมื่อก่อนเขาเจ้าเอามาขายเป็น เขาเจ้าเอามาแต่ทางผูกบ้านด่าน ทางตัวเมือง เขาเจ้าเอาขายมาแต่ฝั่งไทย แล้วก็เลย เมื่อก่อนนะ หว่างเมือบ้าน หว่างเดือนหลังน่ะเห็นอยู่ อยู่ปากซ่องนี่บ่มีขาย อยู่ในตัวเมืองไง
ยังลูก ยัง ฮะ
ก็เลยบ่ได้กินซูชิซ้ำ ก็เลยซื้อปลาหมึก แล้วก็ซื้อหอยคาง ซื้อผลไม้แหละมาสู่ครอบครัวกินหมดเลย
เออ
นั่ง นั่ง
หนูน้อยไปลูก เบิ่งแม่เอามากล้วยหอม
เอากล้วยหา เอา เอา เอา
เราจะกินทางกาบ
เฮาก็ต้องขอบคุณคุณแม่หลายๆ เด้อ สำหรับที่ฝากเงินมาให้ลูกซื้อซูชิ แต่ว่าบ่มีซูชิก็เลยซื้อของกินแนวใหม่มาสู่ครอบครัวกินเลย เฮาก็ซื้อปลาหมึก ซื้อผลไม้แหละ ขอให้คุณแม่อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองนะคุณแม่เด้อเนาะ เฮาก็เพิ่นได้มาตั้งแต่มื้อวานนี่แหละ แต่ว่าเฮาไปต่างเมืองนำลุง ก็เลยมาก็ไปเข้าบ้านนาโมง ไปเฮือนพ่อน้องอ้าย พ่อน้องอ้าย แล้วก็ไปเฮือนบ่าวขวัญ แล้วก็ไปเฮือนสาวอินต่อ อุ้ย กัดอีก ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งดู แม่กินไหมแม่ แม่ เกลี้ยงเลย ฮะ ก็เลย แม่เอาดิ ไป ลุงบอยเพิ่นไปผูกแขนหลาน ถ้าว่าคิมหยังนี่แหละ ก็เลย มาหาหนูหน่อย ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเมื่อคืนนี่ เมื่อยแฮง บ่รู้ไง ขับรถทางไกล ก็เลยคืนนี่ไปเยื้องนำ หากินมา บ่มีแนวกินก็เลยไปเยื้อง ขับรถทางไกลเมื่อยแฮง พอบ่าวต้าขับรถจักรขึ้นไปอีกเลย แล้วก็ลงมาเมื่อวานนี่ประมาณ 3-4 โมงแลงแล้วเฮา
เสียงบ่าวต้าอาบน้ำให้หนูหน่อย
ทั้งม่วนทั้งเมื่อย โอ้ย แล้วก็แล้วนี่เฮาก็สิไปเฮือนลุงบอยต่อไปเลย
อาบนะ อาบไปแล้ว
ทำความสะอาดเถียงนา เราเอาลุงเมื่อวานน่ะไปซอยลุงทำความสะอาดเถียงนา ก็เลยใส่หนูน้อยนี่อยู่นำแม่เนาะ แม่ตาไปตัดฟืนนะ อยู่นำแม่อยู่เฮือนเด้อ โอ้ย มอมแมม มอมแมม ดีใจบ่ ดีใจบ่ ได้ชุดใหม่นี่ฮะ ดีใจบ่ เออ โอ้ย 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 เอา พอสิเอาให้เลยนี่ เอา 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 เอานี่ เอา เอา เออ เออ เออ
อยากเอากล้วยในมือ
โอ้ย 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 กินดีๆ กินดีๆ ลูก โอ้ย โอ้ย บ่ดื้อ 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 บ่เอาได้แบบนี้ได้ เอา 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 เอา
เอาให้มากล้วยนะ เอามากล้วยให้
เอา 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 เอ้ยทำเป็นเครียดอีกโอ้ยสิกินทางกาบ่เอาเอานี่เอา
ฮะฮะฮะ
โอ้
<laughs> มาลุงมึงเนี่ย
เอา
มันงอกเอง
อันนี้เอาโอ้ย จะแม่นเด้ จะแม่นเด้เอา ว้ายมือข้างหนึ่งหายไปไส คันบ่ได้กินบัดหะไอ้พวกนี้นะ อ้าว
ถูถูไปเปื่อนหมดแล้ว
โอ้เปื้อนไปเลย แขวสองเหลี่ยมก็กัดอย่างเดียวอ้าว คันญาติบัดหะอีก
เอาออกกะมันน่ะ
นะ มานี่ก็สิได้ขออำลาพระจากแล้วป้าลุงเนาะเอาก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อเนาะที่ฝากเงินมาซื้อ ซูชิให้ลูกแต่ว่าบ่ได้กินซูชิก็เลยซื้อแนวใหม่แทนเนาะ ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองเด้อปีใหม่นี้ขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจแหละ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะคุณแม่ทำงานเหนื่อยๆก็
อ่ะคันละบาดนี้
ลูกก็
คันเฉยๆอะไร
คอยให้กำลังใจคุณแม่ตลอดนั่นแหละเนาะ
น่าสิกินกาบมันเลยได้บัดนี้
ขอให้คุณแม่จงมีแต่ความสุขกายสบายใจความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อให้กับ
แน่กินกาบแล้ว
FC ทุกท่านเนาะปีใหม่นี้ขอให้มีแต่โชคแต่ชัยเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะ พบกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี